ค่ะ วันนี้วันที่เก้านะคะ เก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ เหลืออีกสองวัน เก้า สิบ สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดก็วันตรุษจีนนะคะ วันนี้ก็ตลาดก็คึกคักหน่อย มีของขายเยอะแยะค่ะ มีทั้ง ของใช้แล้วของกินดู อืม ดูถ่ายแบบโดยรวมๆนะคะ อ่า นะ เยอะเลย เยอะเลย เออ เสื้อผ้า เดี๋ยวขากลับ ก็ค่อยถ่ายอีกข้างหนึ่งเนาะ เออ นี่ถ่ายข้างนี้ไปก่อน ในเส้นทางของตลาด มันก็เหมือนตลาดนัดแหละ แต่เขามีทุกวันนะคะ มีทุกวัน เออ มีทุกวันเลย นี่ เออ วันนี้วันที่ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นวันวาเลนไทน์วันที่สิบสี่นะ นะ น่ารักนะ เนี่ย เนี่ย ที่ตลาดสดเนี่ย ท่าเสด็จ ตำบลสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อืม แล้วก็มีกล้วย มีข้าวโพด อืม นะ มีสับปะรด เดี๋ยวขากลับ ค่อยมาซื้อ นี่แตงโม เนี่ย ของใช้ ของใช้ปะ ก็รองเท้า ฮะ ฮะ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
ถ่ายไปไหน
อ่า ถ่ายลงคลิป YouTube อ่า นี่แฟนคลับ อืม นี่ก็จะมีกล้วย ไว้ไว้เจ้า บางคนเขาก็ซื้อเตรียมไว้เลย เมื่อวานนี้เพื่อนก็ซื้อเตรียมไว้ เออ เตรียมไว้เลย อะไรเงี้ย เดินเร็วหน่อยนะคะ เดินแล้วเวียนหัว เออ เดินแล้วเวียนหัว เออ เนินนิดนึงนะคะ นี่มีดอกไม้มีอะไรพร้อมเลย แล้วก็มีผลไม้ นะ ดอกไม้ผลไม้เตรียมพร้อมเนี่ย ผลไม้ไกลๆเขาจะเทินกลับละ เนี่ย นี่คือช่องที่ มีของขาย มีลอตเตอรี่ด้วย อ่า แล้วก็ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ อืม นี่ก็คือมีผลไม้ด้วยเห็นไหมคะ อ่า ทั้งสองข้างทางแหละค่ะ นี่อีกทางกลับ ทางกลับ อืม นี่พ่อค้าน้ำ พ่อค้าน้ำ นี่พ่อค้าน้ำ อ่า นะ สบาย สบาย พ่อค้าน้ำ เออ นี่ก็ มีของขายแม่ของไหว้อยู่นะ มีปลาหมึกนะ เออ พอหลังจากเลิกไหว้แล้วเราก็ทำต้มจืด <laughs> ต้มจืดปลาหมึก เออ ทำกับข้าวต่อ เออ นี่ เมื่อวานเรามาอุดหนุนอร่อยนะ อันนี้อร่อย เดี๋ยวขากลับค่อยมาเอา เนาะ อืม นี่ก็ผลไม้ที่ไหว้เจ้านะ ก็มาซื้อกันได้ที่ตลาดสดท่าเสด็จนะคะ จะถามแม่ค้าว่าขายถึง แม่ค้าคนสวยขายคือ
สวยค่ะผักของก็สวยค่ะ
ขายถึงวันไหนนะ
พรุ่งนี้ค่ะ
วันพรุ่งนี้ อ่าพรุ่งนี้
กิโลที่รัก
แล้ว แล้ววันนี้ก็ถึงกลางคืนเลยปะ
สิบห้า นับเลยหนูนับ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 
ไม่ถึงค่ะหนูหนู
ตอนเย็น
ก็ไปละ นับ
อ๋อตอนเย็น
เชื่อเจ๊ เอออย่าเชื่อใจกูเลย
อืม
นับนับนี่ครบไหมอยากจะรู้เลยว่าครบไหม
อืมนะนะ ก็มาซื้อกันได้นะเช้าเนี้ยนะ ถึงสิบโมงปะ
ถึงจ้ะ
ถึงเนาะเดี๋ยวคลิปลงแล้วเขาเผื่อเขามาซื้อกันเชียว
จ้าสิบโมงมาได้เลยจ้า
อ่าสิบโมงก็มาได้นะคะ นอกจากแม่ค้าจะสวยนะ
แม่แม่ค้ากลัวแดดถึงเที่ยง
ผลไม้ เออผลไม้ก็สวยนะ
มาได้นะ เนี่ยพี่ดูข้องเราได้นะเขาสั่ง
เออ นะ ประมาณสิบโมงตลาดก็จะวาย แต่ก่อนนั้นเขาขายทั้งวันนะนะจำได้ตอนมาตั้งแต่ปีห้าแปด นี่ก็จะมีส้ม โลละหกสิบอืมนะ มีทั้งส้มเล็กส้มใหญ่ ก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะลงคลิปละ ตลาดสดท่าเสด็จนะคะ อ่านี่นะคะ อืม มีองุ่นโลละแปดสิบบาท นะคะ อืมนะคะ
ฟังทางคุณคะเนี่ย
อ่า ฝั่งนี้ก็มาเลื่อนอ่าที่เสื้อผ้าเมื่อกี้ถ่ายแล้วเนาะ อ่าขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยคลิปละ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ